เอาละครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง 10TB 10TB นะครับแล้วตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในเกม TSX by Astronize นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วที่เราไปสุ่มหาป๋าอ๋องเซี่ยงหวี่นะครับคลิปนี้เราจะมาสุ่มหาอาวุธของเขานั่นก็คือดาบสายฟ้านั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับมาดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมนะฮะไปลุยกันเลยนะครับท่านผู้ชมลุยเอาละครับผมไปแบบรัวๆนะครับเขย่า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 แล้วก็มาแล้วครับท่านผู้ชมครับปึ๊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 บเปิดมานะครับทางด้านของดาบสายฟ้าปับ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 ยังไม่โผล่ครับผมไปต่อครับ ปึ๊บโผล่ไหมครับโอ้โห มาแล้วครับหนึ่งอันครับโอ้ท่านผู้ชมมาแล้วครับผม ดอก2เท่านั้นครับป๋าอ๋องเซี่ยงหวี่ครับนี่ก็คือดาบสายฟ้าป๋าอ๋องนั่นเองนะครับแล้วก็มีอาวุธลิโป้มาด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับไปกันต่อครับ ปึ๊บมาอีกไหมครับไม่มาครับไปกันต่อครับนะครับได้มา1เล่มนะครับได้มาอันเดียวนะครับดาบนะครับป๋าอ๋องเซี่ยงหวี่นะครับ ดีกว่าไม่ได้นะครับผมว่ามาไวนะครับหลังจากนั้นดูว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะครับ ไปครับ รัวๆครับ มาหรือเปล่ายังไม่มาครับ ไปครับ มาแล้วครับ2ครับ มาแล้วครับ2ครับ ไปครับต่อครับ ไม่ลีลาครับ ไปต่อครับมาหรือเปล่า โอ้เต็มแล้วครับเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะฮะท่านผู้ชม ครับต่อกันเลยนะครับผมนะฮะมาดูว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับ ได้มา2เลยนะครับได้มา2เลยนะครับต่อครับท่านผู้ชม นะครับเติมไป 40,000 นะครับมาดูว่าจะได้ผลกำไรอะไรของเรากลับคืนมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โอ้ยคมดาบ ไปตี้นะฮะได้คมดาบไปตี้มานะครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะฮะ แต่ที่แน่ๆก็เก็บไว้นะครับเพราะว่า ได้น้อยนะครับ มาต่อครับโอ้โห ไปต่อครับอาวุธลิโป้ไม่มารัวๆเลยนะครับโอ้โหไม้นะฮะ3เล่มแล้วครับท่านผู้ชม3เล่มแล้วครับ3เล่มผ่านไปครับ3เล่มผ่านไปนะครับ ยังไม่โผล่ฮะ ยังไม่โผล่หรือเปล่าโอ้โหยังครับยังไม่โผล่ครับ นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนนะครับมาต่อกันครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหดูว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะดูว่าเราจะครบหรือเปล่านะครับทั้งหมด32เล่มถึงจะบวก8นะท่านผู้ชมนะครับทั้งหมด32เล่มนะครับ นะแต่ว่าอันนี้เปิดมายังครับยังไม่ได้ครับท่านผู้ชมไปต่อครับปึ๊บ มาไหมยังครับยังไม่มาครับไปต่อครับ ปึ๊บ ยังไม่มาครับโอ้โหเกินไปเกินไป เกินไปไม่มาเลยรอบนี้ มาหรือเปล่า ยังไม่มาครับต่อครับ ปึ๊บโอ้มาแล้วโอ้มาแล้วครับต่อฮะ ปึ๊บ มาอีกอันหนึ่งดิ นะครับโอ้เต็มนะครับเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะฮะมาครับต่อกันนะครับผมนะตอนนี้เหลืออีก21 20เล่มนะครับประมาณ20เล่มนะครับโอ้มันจะถึงไหมนะครับไปต่อฮะสู้ชีวิตมากครับเติมไป 40,000 นี่อาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ไปครับปึ๊บมาแล้วยังครับขออีกสักอัน ขออีกสัก2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันมาอีกแล้วนะครับโอ้โห สุดยอดครับต่อครับปึ๊บ มาขออีกสักชุดดิขออีกสักอันดิ อีกสักอันนะครับอีกสักอันหนึ่งอีกสักชุดหนึ่งปั๊บ ยังไม่มาครับ อีกสักชุดนะ ปึ๊บ โอ้ยังไม่มามาต่อครับผมท่านผู้ชมครับเหลืออีก11เล่มเท่านั้นเราจะทำการบวก5นะครับ นะฮะมาดูว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับ โอ้โหตกใจหมดเห็นเป็นสีแดง นะครับนึกว่าเป็นดาบสายฟ้านะครับ ออกเลยหรือเปล่าฮะปั๊บ ยังครับ โอ้ออกยากเอาเรื่องนะฮะ ปั๊บ ยังฮะก็ยังไม่โผล่เหมือนเดิม ปึ๊บ อู้มาแล้วครับ1ฮะ นะครับเหลือ10ฮะ ปึ๊บ ยังครับเปิดต่อปึ๊บยังครับเปิดต่อโอ้เหมือนจะเต็มนะครับเดี๋ยวเคลียร์แป๊บนึงนะ มาต่อครับผมท่านผู้ชมครับเหลืออีก7เล่มเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับเหลืออีก7เล่มเท่านั้นนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ บอกคำเดียวว่า เอาเรื่องนะครับหมดไปหลายหมื่นแล้วนะครับปั๊บเปิดมา มีหรือเปล่าขอสักอันหนึ่งสักชุดหนึ่ง ขอสักชุดหนึ่ง ขอสักอันขอสักเล่ม มีไหม มีไหมโอเค มาครับผม เปิดมาอีกทีดิปึ๊บ โอ้โหไม่มานะรอบนี้อีกทีครับ ปึ๊บ ไม่มาครับโอ้โหมันจะมาแค่ดอกเดียวเท่านั้นเหรอ โอเคครับผมนะครับเดี๋ยวเคลียร์แป๊บนึงนะมาต่อครับตอนนี้นะครับเหลืออีกประมาณ3ชิ้นนะครับประมาณ3ชิ้นเท่านั้นนะครับมาดูว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับประมาณ3เล่มนะครับ เปิดมาครับปึ๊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 บอีก3เล่มเท่านั้น ฮึบ ยังครับยังไม่ได้ครับปึ๊บ ยังไม่ได้ครับผม ต้องการอีก3เล่มฮะปั๊บ โอ้โหไม่ออกเลย ออกหน่อยเถอะ ยังครับผม ปั๊บ ยังครับผมอีกหนึ่งฮะโอ้เต็มนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเช็คตรงเมลก็ได้นะครับผมอ่ะเข้ามาเช็คตรงเมลตอนนี้นะครับได้มา2นะได้มา2นะครับเหลืออยู่1ครับเหลืออยู่1ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องสุ่มให้ได้นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวขอตัวเคลียร์ก่อนนะฮะมาดูครับผมนะครับ <coughs> จะออกเลยหรือเปล่าครับ สัก20ครับสัก20นะครับสัก20นะฮะ เปิดไปครับ ปั๊บปั๊บโอ้โหเรียบร้อยครับจบครับ ดอกแรกก็จบแล้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปดู ตัดไปช่วงที่เราทำการตีบวกเลยก็ได้นะครับผมโอเคครับผม <laughs> แล้วนี่ก็คือดาบที่เราได้มาทั้งหมดนะครับโอ้โหท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะนี่ฮะ นะครับแต่ว่าเหมือนจะเกินมา2อันนะเหมือนจะเกินมา2เล่มนะใช้ทั้งหมดประมาณ32เล่มแต่อันนี้มีแค่30อ่ะแต่อันเนี้ยมี34เล่มนะครับอ่ะเหมือนจะเกินมา2เดี๋ยวยังไงเราลองไปตีบวกกันดูนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับผมนะครับลุยกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เร่งคลิปให้มันไวขึ้นนะครับผมนะฮะจะได้แบบไม่เสียเวลาในการดูนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะลุยเลยฮะ ปิดฉากครับผมนะครับ4บวก4ก็เป็นบวก5นะครับนี่แหละฮะเกินมา2จริงๆด้วยครับโอเคครับโอ้โหเรียบร้อยครับทางด้านของดาบสายฟ้าป๋าอ๋องนะครับเซียงวีนะครับวันนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับนะฮะนี่ฮะ status ที่ได้นะครับบวก5ก็คือบวกขั้นสูงสุดแล้วนะครับผมนะฮะก็สุดๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมดไปโอ้โหหลายหมื่นนะครับนะฮะน่าจะประมาณ 4-5 หมื่นได้นะครับนะฮะยังไงก็คลิปนี้หมดไปเยอะเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปตัวใหม่ธาตุน้ำกำลังจะมานะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้เป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณขอบใจขอพระใจ thank you แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ